การขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม จึงถือกำเนิดขึ้น โดยได้รับความร่วมมือจากสามหน่วยงานหลัก คือ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ศูนย์คุณธรรม และโรงเรียนบางมุนาคภูมิวิทยาคม ทำการลงนามเพื่อทำข้อตกลงร่วมกัน จัดทำยุทธศาสตร์ในการพัฒนาโรงเรียน ในช่วงเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายเกษม นวมครุฑ ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนในขณะนั้น และคณะคุณครู ร่วมคิดกระบวนการในการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบอย่างพร้อมเพรียง ไม่เว้นแม้วันหยุดราชการ หรือปิดภาคเรียน บรรยากาศของการร่วมคิดเป็นไปอย่างมีความสุขสนุกสนาน และได้คิดกระบวนการขับเคลื่อนด้วยระบบ สาม ยุทธศาสตร์ หก วงล้อ และ สาม คุณธรรม ดังนี้ หนึ่ง ยุทธศาสตร์การพัฒนาครู ครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน เป็นที่ปรึกษา ร่วมทำกิจกรรม ส่งเสริมจิตสำนึกด้านจริยธรรม สอง ยุทธศาสตร์การพัฒนานักเรียน มุ่งเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมทุกกระบวนการของการทำกิจกรรม ด้านการส่งเสริมจิตสำนึกด้านจริยธรรม และ สาม ยุทธศาสตร์การพัฒนาสภาพแวดล้อม มุ่งปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการปลูกจิตสำนึกด้านจริยธรรม ทั้งภายในสถานศึกษา และนอกสถานศึกษา รวมถึงผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่เข้ามามีส่วนร่วม โดยใช้กิจกรรมหลัก หก กิจกรรมคือ เสริมสร้างระเบียบวินัย ใส่ใจเสริมสร้างความดี มากมีความกตัญญูกตเวที พร้อมมีจริยธรรม น้อมนำจิตอาสา และพัฒนาโรงเรียนสีขาว กระตุ้นให้เกิดคุณธรรมอย่างยั่งยืนสามประการ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียง ในการขับเคลื่อนในระบบ สามหกสาม นั้น จะผลักดันผ่านระบบปฏิบัติการด้านจิตอาสา ที่เรียกว่า โครงงานคุณธรรม ที่มีนักเรียนเป็นผู้คิดเองและปฏิบัติเอง มีคณะครูเป็นที่ปรึกษา ฝึกปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันตามความสมัครใจ เพื่อให้เกิดการพัฒนา และเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างสมบูรณ์ กว่าจะก้าวย่างไปสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนบางมุนาคภูมิวิทยาคม จะต้องหล่อหลอมผ่านกิจกรรมอีก สิบสอง กิจกรรม ตั้งแต่จัดอบรมทำกิจกรรมร่วมกันกับคุณครูและนักเรียน ทำความเข้าใจกับชุมชนและผู้ปกครอง จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการปลูกฝังจิตสำนึกด้านคุณธรรมจริยธรรม คัดเลือกตัวแทนครูและนักเรียนไปศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ จนเกิดโครงงานคุณธรรมอีกกว่าร้อยโครงงาน ที่เด็กๆภูมิใจนำเสนอในงานสัปดาห์คุณธรรม เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ให้สาธารณชนได้รับทราบในนามบางบุญนาคโมเดล โรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างเต็มภาคภูมิ
ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ